สวัสดีครับ boy bk นะครับ วันนี้เราอยู่กับปืนใหม่นะครับ ปืนใหม่สวยงามทีเดียว ผมชอบด้ามไม้ เจ้าของเขาก็บอกว่าเขาชอบด้ามไม้เหมือนกันที่ซื้อเพราะชอบตรงกริปมือที่เป็นไม้แท้นะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม อ่ะ แล้วปืนใหม่มาทำอะไรครับ ปืนใหม่ เรียนเล่าให้ฟังก่อนนะ ต้องเล่าให้ฟังก่อน เอ่อ เจ้าของมีปัญหาเรื่อง ยิงใส่กระสุนแล้ว ยิงสไลด์ค้างติดทุกนัด ยิงเสร็จต้องปลดค้างสไลด์เพื่อจะยิงต่อ ทั้งๆที่กระสุนยังไม่หมดนะครับ นี่คือปัญหาเบื้องต้นที่ซื้อใหม่แล้วเป็นปัญหา เขาก็เคลม เคลมกับร้าน ร้านไปที่ร้านเขาก็บอกว่าเปลี่ยนมาครั้งหนึ่ง เปลี่ยนมาครั้งหนึ่งนั่นคงหมายถึงเปลี่ยนแมกกาซีนนั่นแหละ เปลี่ยนมาแล้วก็ไม่หาย เขาบอกว่าไม่หายนะครับ แต่ติดต่อช่างมาซ่อมเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เล่าเมื่อกี้นี้ ติดต่อมาเกี่ยวกับตรงนี้ครับ เพราะว่าตัวของ ดับเบิลยู อี ตัวเนี้ย มันเป็นตัวล็อก ผมต้องต้องล็อกไว้อย่างนี้นะครับ ตัวล็อกนี้ ถ้าสมมุติว่าเราใส่กระสุน เราก็จะต้องค้างกั้นแทงกระสุนตรงนี้ไว้ แล้วก็โหลดเข้าทางนี้ใช่ไหม ทีเนี้ยมือเราอะชอบปัดไปโดนมัน มันก็จะฟาดขึ้นมา พอฟาดขึ้นมาเกิดอะไรขึ้น อย่างนี้ มันก็จะกระแทก ไอ้หัวแทงเนี่ย แทงลูกขึ้นมา มันก็จะพุ่งเหมือนยิงอยู่ในรางอะนะ แต่มันไอ้ตัวก้านตัวเนี้ยมันถูกสต็อปด้วยตัวนี้เบรก มันก็เหมือนยิงกระตีอะฟาดฟาดฟาดสุดท้ายมันก็ขาดครับขาด ปัญหาก็เกิดขึ้น พอขาดปุ๊บเนี่ย เขาก็บอกว่า ซ่อมได้ไหม มาเนี่ยเพื่อจะซ่อมก้านตัวนี้ขาดเฉยๆนะ แต่เบื้องต้นเนี่ยไอ้แค่ก้านขาดมันก็เท่ากับว่ามีลูกอีกอันนึงกุ๊กกิ๊กอยู่ในนี้นะ ผมก็เลยลอง test ดู ตอนที่เริ่ม test เนี่ย อ้าว ผมไปวางไว้ไหนล่ะ โหลดกระสุน โหลดกระสุน โหลดกระสุนไปไหน อ้าวอ้าวอ้าวโอเค โถ่ จัดของ อ่ะ มาที่พอ ล็อกปุ๊บ บางทีก็ล็อกไม่ได้ ล็อกไม่อยู่เนี่ย ปล่อยมือปุ๊บดีดกลับเห็นไหมครับ มันก็จะฟาดบ่อยๆนะครับ รุ่นนี้ข้อเสียตรงนี้ครับ คือมันชอบหลุด หลุดไปฟาด นะ พอเราล็อกแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอามือเซฟไว้ด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันฟาดอีก อ่า แต่อันนี้ผมรับประกันของผมไม่หักไม่หลุดแน่นอน อ่า แล้ว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ข้อเสียของมันก็คือ ตอนนี้ผมใส่เต็มมากเลยนะ ข้อเสียของมันก็คือ ถังแก๊สเขาบาง ถังแก๊สเขาบาง ทำให้ยิงจนหมดแม็กนัดสุดท้ายมักสไลด์ไม่ค้าง มันมีประกอบกันหลายอย่างนะ อ๋อ อย่าลืมขอย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้นี้ บอกว่ามาหาช่างเพราะตัวนี้ขาดใช่ไหม ตัวนี้ขาด แต่พอมาถึงช่างเนี่ย ผมก็ test ใช่ ผมก็เลยหยิบมา test ก่อนเลย มันเหมือนกับว่ามีลูกกระสุนอยู่ข้างในก็กิ๊กอยู่อีกลูกหนึ่ง มันก็น่าจะทำงานได้ แต่สิ่งที่ผม test ต่อหน้าเจ้าของก็คือ ยิง สามสี่ นัด ใส่ไม่เยอะ ยิง สามสี่ นัด นัดสุดท้ายสไลด์ค้างไม่ได้ คนละเรื่องกับที่เขาบอกนะ เขาบอกสไลด์ติดตลอด แล้วก็ไม่หาย แต่มาด้วยไอ้ตัวนี้หัก แต่ที่ผมยิงผมก็พูดต่อหน้าเขาว่า ที่ผมเห็นเนี่ย ที่เป็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย มันคือยิงไม่ติด ยิงยังไงสไลด์ก็ไม่ค้าง ลองไม่ใส่ลูกยิงก็ไม่ค้าง อัดแก๊สเต็มแล้วก็ไม่ค้าง ผมก็แจ้งเจ้าของไว้ แบบนั้น ระหว่างที่รอเนี่ยมันรอนาน กว่าอุปกรณ์ <laughs> กว่าไอ้อุปกรณ์เชื่อมต่อของผมมันจะแห้งจะเซ็ตตัวเนี่ย ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยบอกว่า ขอไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะได้แต่งอะไรมันด้วยนะ ตอนนี้ผมแต่งเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็เทสแล้วเมื่อเช้า มันก็ไม่ค้างครับ ยิงนะสุดท้ายมันก็ไม่ค้าง เอาละสิ ต้องมาหาแล้วว่าเพราะอะไร สุดท้ายผมยิงอยู่สองแม็ก ผมก็สังเกตเห็น สองตัวนี้คือสิ่งแปลกปลอม หรือเปล่า หรือการเคลมครั้งที่แล้ว เขาไม่ได้เปลี่ยนแม็ก หรือเปลี่ยนแม็ก แต่ก็คือมันน่าจะ ไม่ติดแล้ว หมายถึงว่า ปัญหาแรกเขาคือยิงแล้วติดทุกครั้ง ทุกครั้งต้องปลดใช่ไหม ผมเดาเอาว่า พอเขาไปเคลมที่เขาบอกว่าเคลมเนี่ย ไม่น่าจะเปลี่ยนแม็ก น่าจะทางร้านลองเจ้าหนี้ให้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า มัน recoil มาไม่สุด มันมาไม่ ไม่ถึงตำแหน่งค้างสไลด์ อ่ะ มันมาไม่ถึงตำแหน่งค้างสไลด์ ถ้ามาถึงเนี่ย มันจะต้องค้าง จริงหรือเปล่า ผมก็เลยต้องถอด แล้วก็เอานี่ออก เอาออกทีละวงด้วยนะ วงเดียวก็ไม่ค้าง เอาออกสองวง ให้เหลือ ให้เหลือตัวมันล้วนๆอ่ะ ต้องให้ตรงก่อนนะ แล้วค่อยดัน นี่นะครับ ให้เหลือตัวมันเนี่ยล้วนๆ ไม่ไม่ไม่มีไอ้เจ้านี่ซ้อนอยู่ เมื่อกี้ ตอนที่มาแล้วผมคุยต่อหน้าเขาเนี่ย มันซ้อนอยู่เราไม่รู้หรอกไม่ทันสังเกต ผมก็ถอดออกมาเช็คดูนะ ก็ไม่ไม่ได้ทันทันทันสังเกตนะ ตอนนี้ผมรู้แล้ว เจ้าเนี่ย คือสิ่งแปลกปลอม ผมว่านี่คือสิ่งที่ร้านแก้ไขให้ แต่ผลที่ตามมาก็คือนัดสุดท้ายสไลด์ไม่ค้างครับ แต่ กลับมาเนี่ยเขาก็คงไม่ทันสังเกตเหมือนกันแหละ แล้วยิงแล้วมีปัญหาก่อนก็คือ เจ้าก้านแทงกระสุนในแมกกาซีน ขาดซะก่อน ตอนนี้ ผมก็ได้ซ่อมก้านแทงกระสุนเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็เอาสิ่งแปลกปลอมออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมจะลองเทสดูนะครับ เหมือนแก๊สจะหมด ใช่ ลูกยังเหลืออีกสี่นัดนะครับ ผมไม่ได้อัดแก๊สมั้งเมื่อกี้ ตั้งกล้องเสร็จแล้วก็ มาโม้เลยนะครับ อ่ะผมขอเอาลูกบริหารลูกเข้าไม่ได้ด้วย อ่ะอีกสี่นัดนะครับ ลูกเข้าแล้ว อ่ะ นะครับ สไลด์ ลูกหมดสไลด์ค้าง นะครับ ปกติแล้วนะครับ ก็กลับบ้านได้นะครับ ก็ทำคลิปนี้ไว้ให้เจ้าของเขาดูด้วยนั่นแหละนะครับ ว่าเราเจออะไรแล้วเราแก้อะไรไปบ้างนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ boy bk ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า หก สวัสดีครับ